อัปเดตล่าสุดเรดาร์ภาคอีสานจ้ามาเบิ่งกันเลยว่าฝนอยู่ไสแน่อยู่อำเภอใดแน่เนาะบอกเลยว่าแลงนี้ฝนหลายฝนแฮงจ้ะพี่น้องมีฝนหนักหลายพื้นที่ด้วยกันเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยจ้ะ เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักความแรงเพิ่มขึ้น พื้นที่เพิ่มขึ้นกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองโซ่พิสัย พรเจริญศรีวิไลบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬสุวรรณคูหานาวังศรีบุญเรืองโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูสะไคเมืองโพนพิสัยจังหวัดหนองคายบ้านผือจังหวัดอุดรธานีด่านซ้ายภูเรือวังสะพุงนาด้วงผาขาวภูกระดึงจังหวัดเลยคอนสารหนองบัวแดงภักดีชุมพลหนองบัวระเวชัยภูมิ ชุมแพสีชมพูเวียงภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามโพนสวรรค์ท่าอุเทนจังหวัดนครพนมหล่มเก่าเมืองหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์โพนทองเมืองธวัชบุรีเสลภูมิปทุมราชเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดชุมพลบุรีเมืองศีขรภูมิปราสาทจังหวัดสุรินทร์ชุมพวงลำทะเมนชัยจังหวัดโคราชเกือบทั้งจังหวัดของอุดรธานีสกลนครและกะบุรีรัมย์ค่ะถัดมามาเบิงที่อีกหนึ่งเรดาร์เนาะจ้ะเนาะเรดาร์นี้ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอสะไคโพนพิสัยเฝ้าไร่เมืองหนองคายจังหวัดหนองคายโซ่พิสัยพรเจริญจังหวัดบึงกาฬบ้านผือหนองวัวซอเพ็ญสร้างค้อมบ้านดุงทุ่ง ฝนหนองหานพิบูลรักษ์เมืองกุดจับเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีเจริญศิลป์ส่องดาวพรรณานิคมจังหวัดสกลนครโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมโพนทองธวัชบุรีเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอศรีวิไลบุงคาบึงโขงหลงเมืองจังหวัดบึงกาฬบ้านม่วงคำตากาว่านอนนิวาสสว่างแดนดินพังโคนวาริชภูมิเมืองจังหวัดสกลนครท่าอุเทนจังหวัดนครพนมและกาสปป.ลาวคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ